สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาชม อี พี ภาคต่อของมะพร้าวน้ำหอม จากสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีนะคะ ตอนนี้ Sayrung คือเฉาะมะพร้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ Sayrung กินน้ำไปเนี่ยนะ เบื้องต้นนี่ค่ะ Sayrung พอเราพอเราเฉาะมะพร้าวออกมาเรารู้เลยอูตายแล้ว Sayrung เก็บมะพร้าวยังไม่ได้ระยะอีกแล้วค่ะ ใช่เพราะว่ามะพร้าวดูนะ เนื้อนะคะ เนื้อไม่ถึง ศูนย์จุดห้า มิลเลยเนี่ย เนื้อมะพร้าวใสติ่งหลิง อันนี้คือใสเลยนะ ส่วนอันนี้ขุ่นนิดนึง เนื้อหนาประมาณ สองมิล สามมิลน่ะ น้อยมาก มะพร้าวที่นะคะ มะพร้าวน้ำหอมที่ดีที่เราควรจะเก็บเนี่ย เมื่อผ่าออกมาแล้วมันจะได้เนื้อหนาประมาณสักห้ามิลนะคะ อันนี้ถือว่า very good เลย พอเห็นอย่างเงี้ย Sayrung รู้เลย อู้ตายแล้ว เราเก็บมะพร้าวเร็วเกินไป นะคะ คือลูกเขาใหญ่มากที่ Sayrung บอกว่าทำไมมะพร้าวฉันลูกใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเปลือกนางก็ออกเป็นไม่เขียวแล้วนะ เปลือกนางก็ค่อนไปทางจะเหลืองแล้วอะ ไอเราก็เดือนมิถุนาเราก็จะไม่ได้ไปอีกถูกไหม พอ Sayrung เก็บมาวันที่เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบเก้าใช่ปะ ยี่สิบ อ่า วันที่สามสิบ Sayrung เก็บมาสามสิบพฤษภาถูกต้องไหม แล้วเดือนมิถุนาเราก็กล่าวว่าเราไม่ได้ไปอีกอะ เราก็กลัวนางจะแก่ไง เพราะนางลูกใหญ่มาก พอดูหัวนางแล้วก็ปกติดีอ่ะ หัวก็แบบว่าสีเหลืองก็สีขาวๆมันก็หายไปหมดแล้วอ่ะ เออ ปรากฏว่ามันยังไม่ได้ระยะ เนี่ย เนี่ยพอดูพอเรามาเฉาะดูข้างในแล้วนะ Sayrung เลยรู้เลยว่า โอ้ จริงๆ ถ้าเราทิ้งเขาไว้เดือนมิถุนาอีกเดือนนึงอ่ะ แล้ว Sayrung ไปทีต้นกรกฎานะคะ มันจะพอดีเลยอ่ะ ใช่ มันจะพอดีเลย ทิ้งไว้อีกเดือนนึงนี่จะพอดี สวยสดงดงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ เนี่ยเรามาดูกันเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Sayrung จะควานให้ดู นี่คือเนื้อที่ Sayrung บอกว่าเราเก็บไม่ได้ระยะ เพราะเนื้อมันน้อยเกินไป เห็นปะ นี่ค่ะ เนื้อมันน้อยเกินไปแล้วมันยังเป็น เป็นเหลวๆอยู่อ่ะ อืม มาก่อนกินก่อน อือหือ เนี่ย พอเนื้อมันน้อยเกินไปมันเป็นเหลวๆอยู่อ่ะ รสชาติมันก็ยังไม่ได้ไง เข้าใจปะ อืม รสชาติมันก็ถามว่ามันกินได้ไหมก็ได้ แต่มันยังไม่อร่อย มันยังไม่หนา ยังไม่นุ่ม ยังไม่หอม ยังไม่หวานอ่ะ เบื้องต้นเนี่ย พอ พอ Sayrung เฉาะออกมาแล้ว Sayrung รู้เลยว่า แบบนี้เราต้องเก็บไว้อีกหนึ่งเดือนพอดีเลย มันจะได้ประมาณเนื้อจะได้ประมาณห้าเซนนะคะ เอ้ย ผู้ผิด เนื้อจะได้ประมาณห้ามิล อืม ห้ามิลเนี่ยจะพอดีเลยครึ่งเซนอ่ะ อือหือ มาดูอันนี้ค่ะ อันนี้เนื้อได้ประมาณสามมิล ที่ตูดเขานะ ที่ตูดเขาได้เนื้อสามมิล ซึ่ง Sayrung บอกเลยว่าที่ตูดเนี่ยต้องได้สักห้ามิลนะคะ แล้วหัวเขาเนี่ยจะได้สักสามมิลอ่ะ จะเป็นอะไรที่แบบว่า อร่อยมากอ่ะ อือหือ ตอนนี้เราจะมากินเนื้อมะพร้าวน้ำหอมให้ดู อืม อืม เนี่ย ไซส์เนี้ย อ่าที่ตูดเนี่ยนะคะ ไซส์เนี้ยสามมิลเนี่ยถ้าย้ายสามมิลมาอยู่ตรงเนี้ยมันจะพอดีแล้วตรงนี้ห้ามิล มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าอร่อยมาก ซึ่งเบื้องต้นก็คืออย่างที่สงบอกค่ะว่า โอ้ตายแล้วถ้าเรายังไม่เก็บมาวันที่สามสิบพฤษภานะแล้วเราไปเก็บสักประมาณต้นเดือนกรกฎานะไม่เกินวันที่สิบกรกฎานะโอ้โหแหลมเลยอ่ะ วันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดของชาวสวนเลยนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง Sayrung อ่ะไม่ได้ดูว่าไอ้ไอ้ ไอ้ลูกมะพร้าวสองลูกเนี่ยเขาเขาแบบว่า เขาโอเควันไหนหมายถึงว่า คือมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีบอกตำราอยู่ว่ากี่สัปดาห์เก็บได้ถูกไหม เสร็จแล้ว Sayrung ไม่ได้สังเกตต้นมะพร้าวไงมัวแต่ยุ่งอยู่กับคุณมะยงชิด แล้วพอไปเห็นนางลูกใหญ่ก็เลยคิดว่านางน่าจะเก็บได้พอเก็บมานางก็เลยยังใช้ไม่ได้แต่ว่าถ้าดูเราเราดูตามตำราดูหัวมะพร้าวอ่ะ มันก็เหมือนจะใช้ได้แล้วนะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ค่ะบางทีก็ต้องนับเอานับสัปดาห์เอา ต้องไปสังเกตเขาว่ามันยังไงทีนี้ทีนี้ทลายที่อยู่ในต้นนะคะทลายที่อยู่ในต้นนะตอนนี้ประมาณสองทลายทลายละเกือบสิบลูกอะนะ Sayrung มองว่าประมาณกันยา ใช่ประมาณสักมิถุนากรกฎา สิงหา ประมาณต้นสิงหาค่อยไปอยากกินเขาอะ เออประมาณต้นสิงหาค่อยว่ากันนะนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราจะเก็บมาแล้วเราจะเป็นแบบนี้อีกอ่ะอุ้ย Sayrung มีตั้งหลายลูกนะ สองทลายนี่เกือบยี่สิบลูกเลยนะ เบื้องต้นคิดว่าน่าจะประมาณต้นเดือนสิงหาแหละเพราะว่า เราเห็นเขาเนี่ยลูกใหญ่อยู่นะลูกใหญ่อยู่ในเดือนของมิถุนาถูกเอ้ยพฤษภาถูกปะแล้วก็มิถุนาไปเดือนหนึ่งกรกฎาไปอีกเดือนหนึ่งก็ไปเจอกันประมาณสิงหา อืมแต่ที่แน่ๆคือสอง คือมะพร้าวลูกเนี้ย ส่วนเนี้ยส่วนที่มันเป็นสีขาวประมาณสามมิลเนี่ยค่ะอร่อยตัวส่วนที่เป็นใสๆนี่ยังไม่อร่อยเพราะเนื้อเขายังไม่หนาไง มันจะเอาอะไรมาอร่อยล่ะ โอเคเนาะเอาเป็นว่า Sayrung ผิดพลาดตรงไหน Sayrung ก็วิเคราะห์แล้วก็วิจัยแล้วก็นำไปสู่ว่าเออรอบหน้าเราจะทำยังไงเราจะเก็บยังไงเราจะเก็บเมื่อไหร่ เราเป็นชาวสวนมือใหม่เรายังไม่มีองค์ความรู้อะไรเลยเราศึกษาจากตำราเราก็ยังไม่แจ้งพอเราเห็นของจริงเราก็ชัดนึกออกปะเราก็เก็บความชัดเจนเนี่ยไว้ในใจของเราแล้วก็เอาไปปรับใช้แล้วเอาไปปรับปรุงแก้ไขของเราในครั้งหน้าโอเคเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ